สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพอกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ลุงพนธ์กับสิพามาเบิ่งลูก ของเจ้าบัวตองกับบัวเขียวครับ ซึ่งครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วลุงพนธ์ก็ ลงให้เบิ่งว่าเอ่อมีไข่ใบหนึ่งนะครับ ไข่ใบหนึ่งเป็นไข่ที่ว่า พ่อแม่นกเฮ็ดไข่บุบนะครับบุบเหล้า ลุงพนธ์ก็เลยเอาสกอตเทปมาแปะไว้แปะไว้แล้ว ไว้มันแตกไปหลายกว่านั้นก็ปรากฏว่าเสื้อเดินแล้วก็เป็นโตครับ ถึงมื้อนี้ลูกนกก็ฟักออกมาแล้วครับฟักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับยี่สิบแปดตัวหนึ่งยี่สิบเก้าตัวหนึ่ง ออกมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นจังได ครับก็ฟักออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ แข็งแรงดีทั้งสองตัวครับสมบูรณ์ทั้งสอง ที่แรกลุงพนธ์ก็ขึ้นย่านอยู่ว่าไอ้ตัวที่ไข่ใบที่มันเหล่า ลูกออกมาที่สมบูรณ์บ่ปรากฏว่าสมบูรณ์ครับ นี่ครับ นี่ครับแม่มันบัวเขียว มันก็พ่อเขาครับเจ้าบัวตอง มาเลยลอยทั้งคู่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งเปลือกไข่ เปลือกไข่ไอ้ที่ว่ามันเหล่ามันฝักออกนี่ครับ พ่นกระติด นี่ก็ห้อยแปะ ไม่ค่อยชัดกันเลย แสงจ้านะครับเห็นละ ที่แปะ สกอตเทปไว้ ห้อยไข่มันบุบก็ฟักเป็นที่เรียบร้อย ก็เอามาแช่พี่น้องเบิ่งแล้วครับคัน เอฟ ซี ท่านใดเพาะเลี้ยงนกแล้วบ่ทันเคยเพาะเวลาไข่มันทะเลา เล่าบุบเล่านะครับบ่ถึงขั้นว่าแตกล่มเข่าเนี่ย ก็จะไปถิ่มเฝ้าสกอตเทปมาแปะปิดไว้ครับ นกก็ฟักคือเก่าครับ ล่มบ่ทันเข่าไข่บ่ทันเสีย นี่ก็แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เอ่อ ตัวนี้ รู้สึกว่าสิเป็น บัวบัวตูมครับบัวตูมเจ้าบัวตูมตัวนี้ ผมก็เอาบุญทิ้งมาเข่าเมื่อนั้นก็ ส่ง ส่งเข่ากันส่งหักกันแล้วผมตัวเทียบไว้ดูอาทิตย์หนึ่ง เอามาเข่ามือแรกก็ โดดขึ้นผสมเลยครับ แล้วก็มือสองมาบัดเซิ่งว่า ตัวผู้ไล่ตีไล่จิกตัวแม่จนคนล้นเบิดครับ มือหนึ่งออกมาเบิ่งกับไข่หน่วยหนึ่ง ก็บ่ฮู้ว่ามีเชื้อบ่มีเชื้อแล้วครับผมเพราะว่าผมจับตัวผู้ไปแล้วมันไล่ตีตัวแม่ ก็เลยเอาไปให้มือปืนฟักนะครับ ส่วนมือปืนก็ ลูก ลูกของบัวตองก็ใหญ่เบิดแล้วเนี่ย ผมก็เฮ็ดไม้ไว้ครับแล้วก็ของนกเขาแขกเองก็ไข่หน่วยหนึ่ง จับ ลูกชุดแรกของบัวตองกับ บัวเขียวออกไปก็ จิกกินอาหารเป็นแล้วก็เลยจับแยกออกมากับนกเขามือปืนก็เลยไข่ล่ะ นี่ก็จับเพชรทะเบียนประวัติไปเรียบร้อยใส่ห่วงขาเรียบร้อย จน ชุดนี้ก็รอสักวันที่ ที่แปดที่เก้านี่ก็จับใส่ห่วงขา แปดเก้าใส่ห่วงขาสักวันที่ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบก็น่าสิแยกออกจากแม่มันได้หรอก ก็ได้ไข่ เจ้าพุทธซ้อนก็ คือเบิดมือเบิดเว้นครับพี่น้องพุทธซ้อน ผมมีเวลาได้ออกต่อแล้วครับ อยากเลี้ยงร้านก็ กับเฮ็ดบ้านให้ลูกน้ำต่อไอ้ต่อครัวหลังบ้านผมมีเวลาได้ออกไปเฮ็ดเลย ต่อครัวก็เฮ็ดได้มือละนิดละหน่อยนะครับยากเลี้ยงร้าน นี่ก็คือ ขนาด เมื่อไปใส่นี่ก็ขึ้นเซิงมือเลยเลยเพิ่นเธอนี่ มา มาแล้ว มา มา มามาน่ะอัน อ่ะ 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 อ่ะเอาละ เอาละ แต่ก็ยังบ่ทัน เทียบกับตัวแม่ผมเคยเทียบ เรียบร้อย เคยเทียบตัวแม่ตะกี้เข้ากันบ่ได้น้ำเชื้อ อืมบ่ค่อยชัดกล้อง ครับน้ำเชื้อเขาแล้วครับ อืม ชัดละ น้ำเชื้อ ก็สิได้เอาเทียบกับตัวแม่เบิ่ง ก็สิรอเทียบกับตัวนี้เบิ่งแต่ก่อนเคยเอาเอาเทียบ แล้วก็เขา ก็คิดว่าตอนนั้นอายุเขาคงบ่ทันได้ล่ะครับพี่น้อง แล้วตัวแม่ก็บ่ทันได้อายุนำ ถึงมื้อนี้ตัวแม่ก็อายุประมาณเจ็ดแปดเดือน เดี๋ยวสิลองเทียบเบิ่ง ตัวนี้ก็มาลีลอยครับมาจากบ่อต้อง เอาต้องนกเขาใหญ่อุดรเฮานี่แหละครับผม นี่สายวนคู่แลนคู่ครับ ลองใส่กันเบิ่งเป็นแนวใด นี่เจ้าบุญทิ้ง นี่ได้มาจากเอ่อ นักรบลานดินถิ่นอุบลครับเจ้าบุญทิ้งเฉลยลอยหาตัวมาอยู่ผมได้ดอกเหรียญได้เฉลยตัวหนึ่งก็เราบ่ได้เล่นเจ้าครับ ถ้าเทียบคู่กับบัวตุ่ม เอาเขาผสมกันที่แรกมือแรกอะ ตุ้งเขากันได้ผสม เห็นผสมกันอยู่สองเทื่อแหละครับ พอมือสองมากอะอะไรเจ๊กตัวแม่ก็เลยแยกออก ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพลก็จะขอจบไว้ทำนี้แหละครับผม รอติดตามเบิ่งครับ ว่าคืบหน้าของลูกนกเป็นยังไง โชคดีมีเงินใส่อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับสวัสดีครับ